ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจข้าวันดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคณะของเปรศการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่านนั่งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้ว่าเสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ส่งสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากได้ว่าจงอย่าปล่อยอารมณ์ใจให้ตกใน,นด้านของความต่ำต้องดึงใจไว้ใน,นด้านของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาเต็มพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุธานสติกรมฐานขึ้นมาก่อน การฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าอะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทําด้วยกระดาษก็ดีแล้วทําได้วยฟังเลือกสั่งก็ดีปั้นด้ยดินก็ดีปั้นด้วปูนก็ดีรอด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรับการไหว้พระคุณมากเกรงว่าเขาจะติถินนินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรททั้งแปดรต่การคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวนไว้ในคำนินทาพอใจในคำดรนเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดายองชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออนินิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกแต่เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับทับถือด้วยความเคารพจริงได้จริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจ็ดได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี้จงอย่าให้เครียดปัญดาแทนพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศกลคือพระพุทธเจา้าถ้าคาว่าย่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคำว่าการมาสุขานิการในโยกท่านแปลวะ่าย่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใคร่เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์ฟุ้งซ่านก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทําใจแบบสบ,บายๆให้อารมณ์เป็นสุขให้ความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความฟุ้งซ่านแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกําไรอย่าทําให้มันขาดทุนอย่าฝืน ่ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยๆจะได้ผลมากในเอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งทบัรดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านในการที่แต่นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแต่ที่ทีท่านแสดงออกมาทางกายทาวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตวิทยาญาณขั้นวิเศษวิโสหรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็นหมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาแท้าพูดเรื่องนั้นทันทีทั้งทังที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาตมานึกภาพเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้วรู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์จะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตถ้ามีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับนะเพีพระประเภทนี้อจะมาเมื่อหนุ่มๆบทใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่าตอนหัวค่ำใน,นอยาขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบรรดาแต่พุทธบริษัท เมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนําว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดีว่าเป็นการปรามาตพระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริงไปเจอพระที่มีความสําคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาเจะถ่ายอุจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ กอบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาทายจาร,ระปัสสาวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานร่กายของตนลงมาลบไปท่านแนะน,นําดีต่การแนะนําด้านไอเอากกาไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้ไม่ง่ายๆ แล้วได้กําไรสูงสงูงนักค้ากําไรจะไม่เกินคนถ้าเกินคนนี่หมายความคิดต้องการกําไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากําไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การอากํรไรแท้บอกว่าอย่างนี้เวลาข,วขัวค่ําอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามากเหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทํางานแต่ใจมันคิดแล้วพอถึงเวลาค่ําร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลาบากผลดีจะไม่เกิด ให้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งกัาตามาตนั่งพับเพียบนั่งเยี้ดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาได้โจ,จงกลมเป็นว่าทำได้ทุดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเคลียความว่วงขึ้นมา ถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมาลายะตัดหลับทันทีแล้าน้็นบอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงชานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงก่อจะถึงถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัญญอดสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลยคำว่าปฐมฌานจะเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนจแจ่มใสต่างกำลังที่เขาส่งเสียงกัน ในขนาดนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่าธรรมชาญไม่มีอะไรหนะักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆนล่นก็การเจริญพุทธานพัติกรรมฐานนี่บรรดาแต่พุทธาทาบริษัทถ้าใช้กำลังใจจับพระรูประชงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทาอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยญยานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของปัญญาถ้าได้มโนมยิทธิซึ่งมีทิพยคุยานอยู่ด้วยจึงจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมวดสองหมวดนี้ก็ใช้จับรูปขพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำอาแค่เนี้ยพอทําแค่นี้พอถ้าถามว่าทํานิดนิดหน่อยจะมีนสิสสงหรือจงอย่าลืมว่าทาครั้งละนิดครั้งละหน่อยทาครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอนิสสงขณะที่เราทําจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากลา่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งตังกล่าวว่าบุาคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอานิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องของประทานอภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในฐานะที่าตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายที่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อมแต่ตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาของประทานอภัยดืนน่มน้ำนี่เองมันกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น <c oughs> พอความตายตอนต้นมาคุยกันแลือเวลาสักประมาณสิบสี่นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันละน้อยทุกๆวันย่อมเมนนสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคําว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟังอาตมาเป็นเด็ก ไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราะเครื่องลงอายาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วนี่มันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนเบื่อเอินนอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟังหรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็าตามท่านไม่ได้ยินเมื่อเอินเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋วนี้นอนว่าทั้งท่านเองก็ว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็ไม่ใช่พุโทโธไไกลไปพุโทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนถ้าเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเสร็จแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยจะมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ,บ้างหรือเปล่าก็จําไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กแต่ความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเพอศพกันที่ไหนถ้ามีบีพาดยินเสียงแต่พลมอนก็ดีหรือตีกลองบระคมศพก็ดีที่ตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุงกุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้างเกรงว่ผีจะลอดมุงเข้ามาบ้างเอาละมาทับตีนมุงเขาไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้เมเวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข้างในคืาในห้องน่ะเขาใช้งานไปนหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออกถอยหลังมหาประตูกเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่านบอกว,ว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำมมพุโถคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นอน,นวา่าในเมื่อท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าต่อน,นี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุโทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบาร,รมีของพระเด็ดปัสัามาพธพรมทุเจ้าจงช่วยกําจัดผีไปใหไกลแสนไกลและภาวนาวาพุโทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอไรก็ภาวนาวาพุโทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาพระพุธทธญาติโยมฟังตอนนี้แล้วก็จำไม่ไดีนะว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบวชแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บวชใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลูกก็มาช้ามุดเจริญพระกรรมฐา,าน เช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติเพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็เดือตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำว้าสมบู์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญประกรรฐาน คือมานั่งไปกรรมฐานภาวนาตามอัิยาศัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดเช่ไม่เมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองร้อยคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองหนูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสยัยตอนนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดกรรมาตามมาโดดนกุตินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคล่อ,อกก,ก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ าวายตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้เพราะจะมือท้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้เจ้าว,ว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจบมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋นอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรมก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าค่อยช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วนึกภาวนานในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดหกระเมนเ,เก่งแก้โดดวิ่งหนีไปเลย นี่ดัดาท่านพุทธบริษัทความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกก็ไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยเมื่อบวทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเศษๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแล้วตอนเป็นรอหิวาใหม่ๆรอมเติมท้องเดินใหม่ๆ ท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุโทโธแต่วาท่านเอาพรพุธรูปมาตั้งให้เห็นเพราองมองดูพระพุธทธรูปแล้วว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียดท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติอย่างดีใจก็ภาวนาพระพุทธโธตอนนี้เลืมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคไปเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมตัตตกุณฑลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตัวน,นี้หลับตาแล้วไม่อยากเลืมตา เห็นภาพรูปลอยข้างหน้าสายเจ๋วสายสะอาดมากเหลืองอราอ่ามภาวนาไปภานาไปพระตุูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีคนที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แม้ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเพราะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย อนนั่นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานกายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเป,ปล่ากมไม่ทราบเนื้อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆแล้วพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชาดาด,ด้วยเป็นทองคําทั้งหมด ถ้าก็เหนือทองคําผิวทองคำทั้งหมดระดับไปที่เพชรแพรวพรา,พราเป็นยั์เป็นเพชรสยเป็นใบกายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามีมันเบาหมดจะยกย่างไปตรงไหนมันเบาหมดร่างกายไม่ใเินมันมันลอยลอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่ปไปหาท่านลบ้างเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทกับผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าเสียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุกกระบกเื่อเกินมันมีแต่ความสุกกระบกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วใสเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเครื่องประดับประดาวสวยสดงามแล้วประดับไปด้วเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณสองคนมีหคนหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนาดกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเท็มพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กลางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบ้านเสียอัตมาก็นึกแต,ต่ใจอแต่ลุงนีบา้าถามว่าไปไหนดันบอกเขาไม่มีในบัญชีจก่เย็บบอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมากระถามคนตรงกลางตนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักห่กิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกเหนื่อยก็เข,เข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่าดะม้อไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสมรวจคนด้านทั้งด้าน,านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของวายายมเอาคารสามหลังละมีคนประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆกลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้างมีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นทีอค้อนบ้างที่หอกบ้างทีกระบองมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทําความดีเขาจับนามาลงโทษใหม่เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรกชี้เป็นในขนดข้าหน้าไกลมากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้า ท่านบอกโน้นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้างมั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาเรื่อยพุทโธเรื่อหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายัางไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลายกลับ ได้ก็แนะนาว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาที่นี่ลุงย่ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดจุกใกล้ๆเป็นนระว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายการคำภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานิยาพูดไปก็พูดไหว,ไหวบรรดาแตานพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดี<ช>สำหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดดบรรดาแตานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี